ในปี 2558 มีการระบาดจากโรครากขาวยางพารา และแมลงวันทองผลไม้ระบาดก่อให้เกิดความเสียหายให้กับเกษตรกรบ้านควนจง ขณะนั้นใช้วิธีการรักษาโดยใช้สารเคมี แต่พบว่ามีค่าใช้จ่ายสูง และปัญหาสุขภาพของเกษตรกร
ก็ต้นทุนในการซื้อยาเนี่ยประมาณ 50% ของรายจ่าย ทีนี้เราก็คิดว่าโอ้มันคงเยอะเกินไป ทีนี้ที่สำคัญที่สุดนอกจากว่าเป็นค่ายาแล้วอ่ะ คือเรามาคำนึงถึงสุขภาพ ว่าก็เลยคุยกันแล้วก็ไปปรึกษากับเกษตรอำเภอนาหม่อม ก็ทางเกษตรอำเภอนาหม่อมก็บอกว่าอย่างนี้สิเพื่อมาดูแลต้นยางกัน เรามาจัดตั้งเป็นกลุ่มศจชดีไหม ก็ได้มีการเริ่มตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรมีการขับเคลื่อนงานเกษตรภายในพื้นที่ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสปก.และมีการดำเนินการของศูนย์เครือข่าย นั่นก็คือศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หรือศจช.สนับสนุนและช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ ให้ดำเนินการป้องกันศัตรูพืชให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา ได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้น จากความต้องการของเกษตรกรที่เล็งเห็นความสำคัญ และการป้องกันศัตรูพืช มีการจัดการบริหารภายในกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้เกษตรกร และผู้สนใจเข้าร่วมศึกษาดูงาน โดยก่อตั้งในปี 2559 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 5/9 หมู่ที่ 4 บ้านควนจง ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา มีนายสมนึกพยรัตน์เป็นประธาน มีการบริหารรูปแบบคณะกรรมการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนาหม่อม มีแปลงพยากรณ์ติดตามการระบาดศัตรูพืชที่ช่วยแจ้งเตือนการระบาดในพื้นที่ ผ่านช่องทาง LINE Facebook มีการใช้สารชีวพันธุ์ได้แก่เชื้อไตรโคเดอร์มา เชื้อเมตาไลเซียม เชื้อบิเวเรีย เชื้อ BS มีการทำน้ำหมักถั่วงอกเพื่อทาหน้ายาง นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้มีการใช้แตนเบียนบาคอน และการสารโคละเพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืช
เพลงนี้เป็นเพลงพยากรณ์หมายพ้นนะครับ และก็ร่วมกับยางพารานะครับ มันอีเป็นโรคอะไรเป็นนี่นะครับ ก็เลยไป แจ้งให้ทางเกษตรอำเภอทราบหรือ ทางกลุ่มนะครับเพราะผมก็ตรวจอยู่เดือนหนึงก็ประมาณ3-4 ครั้งลงมาที่เพลงนะครับที่ตรวจมีใช้อยู่ ทางยางทางหมายพ้นตรงนี้นะครับว่า แจ้งให้ทางกลุ่มทราบหรือแจ้งทางรายกลุ่ม
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนาหม่อม สมาชิกมีความรู้ความเข้าใจ สามารถผลิตขยายสารชีวพันธุ์ พร้อมทั้งนำมาใช้ประโยชน์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างทั่วถึง มีการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน ลดการใช้สารเคมี ลดต้นทุนในการผลิต เกิดสมดุลในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คงความยั่งยืนของกลุ่ม ในกลุ่มของสดปชนาหม่อมเนี่ยค่ะ เรา ทำกันมาคิดว่าความยั่งยืนเนี่ยจะอยู่คู่กับ เราตลอดไปเนื่องจากว่าในกลุ่มของเราเนี่ย มีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกแล้วก็มีสมาชิกที่มาจาก เข้ามาด้วยความเต็มใจเราก็ยังมีที่สำคัญก็คือเรามีเงินทุนหมุนเวียนที่เป็นเงินของกลุ่ม มีหลักสูตรที่เราจะ ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นหลักสูตรที่ทำไตรโคเดอร์มา หลักสูตรที่ทำเชื้อ BS หลักสูตรที่ทำพวกน้ำหมักต่างๆและที่สำคัญที่สุดที่ทำให้กลุ่มเราสามารถทำในหลักสูตรนี้ได้อย่างยั่งยืนก็คือเรามีสินทรัพย์ที่เป็นของกลุ่ม นะคะพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมาทำกิจกรรม เราก็มีเป็นของกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของความยั่งยืนเนี่ย อันนี้คิดว่า จะอยู่คู่กับกลุ่มได้ตลอดไป
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนาหม่อม มีส่วนช่วยในการพัฒนาเกษตรกรและชุมชนให้สามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น